สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สัพเพเหระสาระน่ารู้ ไวรัส rsv คืออะไร พร้อมวิธีสังเกตอาการ และป้องกันลูกน้อยจากไวรัส rsv ไวรัส rsv เชื้อไวรัสที่มักจะมาในช่วงฤดูฝนถึงฤดูหนาว หรือช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ส่งผลให้ลูกน้อยเกิดอาการป่วย เป็นไข้ บางรายรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ แต่ไวรัส rsv คืออะไร และคุณพ่อคุณแม่จะมีวิธีสังเกตอาการลูกน้อย มีวิธีป้องกันและรักษาอย่างไรบ้าง วันนี้นะคะ ทางช่องของเราก็มีความรู้ในเรื่องของไวรัส rsv มาแบ่งปันค่ะ ช่วงนี้ไวรัส rsv กำลังระบาดอีกครั้ง ทั้งเป็นอันตรายต่อเด็กเล็กๆ เป็นอย่างมาก ยิ่งในช่วงฤดูฝน ช่วงปลายต้นหนาว หรือระหว่างเดือนสิงหาหรือตุลาคม เป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เด็กๆจึงเสี่ยงต่อการรับเชื้อไวรัสชนิดนี้เข้าไปได้ง่าย ซึ่งลักษณะอาการจะคล้ายกับไข้หวัด แต่ส่งผลรุนแรงถึงขั้นปอดอักเสบติดเชื้อได้ โดยมักพบในเด็กอายุต่ำกว่า สาม ขวบ โดยเด็กเล็กๆจะติดเชื้อ rsv จากการรับเชื้อทางเดินหายใจ เหมือนโรคหวัดทั่วไป เช่น การไอ จาม น้ำมูก น้ำลาย เสมหะ การสัมผัสน้ำมูกของผู้ป่วยคนอื่น และมีระยะฟักตัวประมาณ สองถึงเจ็ด วัน ไวรัสร้ายทำลายระบบทางเดินหายใจ การติดเชื้อไวรัส rsv เกิดได้ตั้งแต่ระบบทางเดินหายใจ จากส่วนบนถึงส่วนล่าง ส่งผลให้ผู้ป่วยมีอาการหลอดลมฝอยอักเสบ และอาจทำให้ปอดอักเสบติดเชื้อ โดยเฉพาะเด็กเล็กจะมีอาการปอดบวม ไอ หายใจเร็ว หอบเหนื่อยง่าย และอาจมีเสียงหายใจดังวีด บางรายอาจรุนแรงมากถึงขั้นระบบทางเดินหายใจล้มเหลว ซึ่งกลุ่มที่เสี่ยงต่ออาการรุนแรงคือ เด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า สอง ขวบ เพราะระบบทางเดินหายใจส่วนบน ตั้งแต่ช่วงจมูกถึงปอด จะมีช่วงสั้นมาก จึงทำให้เชื้อไวรัสเดินทางได้เร็วมากนั่นเองค่ะ วิธีสังเกตไข้หวัดธรรมดา และไวรัส rsv เด็กที่ติดเชื้อไวรัส rsv มักจะมีอาการเริ่มแรกเหมือนไข้หวัด คือมีไข้ ไอ น้ำมูกไหล คัดจมูก แต่สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตเห็นว่าลูกอาจจะติดเชื้อ rsv ได้แก่อาการต่อไปนี้ มีไข้สูง ไอมาก เสมหะเยอะและเหนียวข้น หายใจหอบเหนื่อย หายใจแรง หน้าอกบุ๋ม อาจมีเสียงหายใจดังวีดวีด ไม่กินอาหารและน้ำ มักจะซึมหรือหงุดหงิด กระสับกระส่าย หากลูกมีอาการเหล่านี้ในช่วงที่ไวรัส rsv กำลังระบาด ควรพาไปพบหมอเช็คอย่างละเอียด ตรวจร่างกาย ฟังเสียงปอด ถ้ามีเสียงวีด คุณหมอจะพ่นยาขยายหลอดลม การเคาะปอด รวมถึงการเอ็กซเรย์ การตรวจหาเชื้อนี้ทำได้ไม่ยาก โดยหมอจะนำเชื้อจากจมูกหรือคอ ไปส่งตรวจหาไวรัส rsv คล้ายกับที่ทำในไข้หวัดใหญ่ การรักษา rsv ปัจจุบันยังไม่มียาปฏิชีวนะที่ใช้รักษา rsv โดยเฉพาะ การรักษาอาการติดเชื้อไวรัส rsv จึงต้องรักษาไปตามอาการที่ป่วย คือ ให้ยาลดไข้ ให้ยาแก้ไอละลายเสมหะ ให้ยาลดน้ำมูก ในเด็กเล็กหรือเด็กที่มีอาการหนัก อาจต้องนอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือ ให้ยาขยายหลอดลม ยาละลายเสมหะ เคาะปอด และอาจจะต้องช่วยดูดเสมหะ หรือถ้ามีอาการรุนแรงมาก ก็จะต้องได้รับออกซิเจน หรือใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจ หากเด็กมีอาการไม่รุนแรงก็สามารถกลับไปรักษาตัวที่บ้านได้ ด้วยการกินยาลดไข้ ยาละลายเสมหะ และดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ และในที่สุดเชื้อนี้ร่างกายก็จะสามารถกำจัดไปได้เอง ทั้งนี้เด็กที่เคยติดเชื้อ rsv แล้ว สามารถเป็นซ้ำได้หลายครั้ง แต่อาการจะน้อยลงกว่าครั้งแรกค่ะ ทำอย่างไรให้ห่างไกล rsv เนื่องจากในประเทศไทยยังไม่มีวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัส rsv ทำให้เด็กๆมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสในช่วงที่แพร่ระบาดได้ง่ายๆ โดยเฉพาะในโรงเรียนอนุบาลหรือเนอร์เซอรี่ ดังนั้นสิ่งสำคัญในการป้องกันการติดเชื้อ rsv คือ การรักษาความสะอาด ฝึกให้ลูกล้างมือบ่อยๆ หลังจากทำกิจกรรม หรือก่อนรับประทานอาหาร เพราะการล้างมือสามารถช่วยลดเชื้อที่ติดมากับมือทุกชนิดได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ คุณพ่อคุณแม่ควรให้ลูกรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะครบ ห้า หมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และถึงแม้ว่าในช่วงนี้ไวรัส rsv จะกลับมาระบาดอีกครั้ง ทั้งยังมีลักษณะอาการที่รุนแรงกว่าไข้หวัดทั่วไป แต่หากคุณพ่อคุณแม่หมั่นสังเกตอาการของเจ้าตัวน้อย และช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพของลูกให้แข็งแรงแล้ว ก็จะปลอดภัยจากเจ้าไวรัสร้ายนี้ได้แน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ